ตามคำพยากรณ์ที่ว่าชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลมาหาทางไปสู่ชีวิต ตอนนี้ครอบครัวจากต่างประเทศจำนวนมากก็กำลังเดินทางมาเยือนเกาหลี เวลาขึ้นเครื่องบินถึงแม้จะรู้สึกอึดอัดเพราะพื้นที่แคบ ทั้งยังไม่สามารถจอดระหว่างทางได้ แต่พวกเขาก็ยังบินจากอีกฟากหนึ่งของโลกมาเพื่อพบครอบครัวสวรรค์ และต้องการกลับบ้านเกิดสวรรค์ของเรา เราอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นเรื่องยาก เหมือนอยู่ในคุกเลยจริงๆค่ะ เพราะโลกนี้เป็นสถานที่ที่คนบาปซึ่งตกลงมาจากสวรรค์ต้องกลับใจใหม่ และต้องได้รับการขัดเกลานิสัย โลกนี้จึงอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้ บนโลกนี้เมื่ออากาศร้อน มนุษย์ก็ต้องทนต่อความร้อน และเมื่ออากาศหนาวก็ต้องทนต่อความหนาว ต้องทนอยู่กับความเศร้า เจ็บปวด และเสียใจอีกเป็นอย่างมาก และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะโลกนี้ไม่ใช่บ้านเกิดของเรา บนโลกนี้เราเป็นแค่คนแปลกถิ่น บ้านเกิดของฉันเป็นหุบเขา มีดอกไม้บานสะพรั่ง ดอกพีช ดอกแคปิตอล ดอกกุหลาบพันปี เป็นพระราชวังที่ประดับประดาดอกไม้หลากสีสัน เพลงเกี่ยวกับบ้านเกิดของเราทำให้เรารู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาคลอ บ้านของเราคือสวรรค์ พระบิดาทรงเมตตาสงสารคนบาปจึงเสด็จมาที่โลกนี้ เพื่อทำให้คนบาปกลายเป็นคนชอบธรรม และนำพาเขาทั้งหลายกลับคืนสู่สวรรค์ พระองค์เสด็จมาในนามพระเยซู ทรงแบกรับความบาปที่สมควรตายของท่านไว้กับพระองค์ พระองค์สิ้นพระชนม์บนกางเขนแทนท่าน และมอบกายของพระองค์ไว้ให้ท่านเป็นผลชีวิตนิรันดร์ในเทศกาลปัสกา แล้วพระองค์ก็ปรากฏมาครั้งที่สองในนามพระอันซังโฮง และรื้อฟื้นสัจธรรมที่ถูกซาตานเหยียบย่ำกลับคืนมา ทำให้เรากลับบ้านเกิดของเราได้ พระเยซูก็ตรัสเช่นกันว่าราชอำนาจของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ โลกนี้เราต้องพบกับเศร้าโศก ทุกข์ใจ และเจ็บปวด เพราะโลกนี้ไม่ใช่ราชอำนาจของเรา ในโลกของคนแปลกถิ่นนี้ เราต้องพบกับความเศร้า เสียใจมากมาย พระเจ้าเสด็จมายังโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอด แต่คนทั้งหลายกลับไม่รู้จักพระองค์ ทั้งยังข่มเหงพระองค์อย่างรุนแรง ถึงกระนั้น พระเจ้าก็ยังทรงเปิดโอกาสให้บุตรของพระองค์เท่านั้น รู้ความลับแผ่นดินสวรรค์ และให้สิทธิพวกเขารู้จักพระคริสต์ได้ ท่านต้องรู้สำนึกว่าพระบิดาทรงรักท่านทั้งหลายมากเพียงใด ท่านต้องรู้สึกขอบคุณพระองค์จากใจจริงที่ทรงเรียกท่านให้มาเป็นบุตรแห่งสวรรค์ ท่านต้องยึดมั่นในสัจธรรมอันล้ำค่านี้ไว้จนกว่าท่านจะได้เข้าสู่สวรรค์นิรันดร์และในช่วงชีวิตการเดินทางของคนแปลกถิ่นนี้ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะไปที่นั่น เพื่อเข้าไปสู่สวรรค์ท่านต้องคิดถึงสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนสวรรค์และฟังพระวจนะของพระเจ้า หากท่านชอบสิ่งต่างๆในโลกนี้ท่านก็จะยอมปล่อยให้สวรรค์หลุดมือไป โปรดอย่าเลียนแบบโลกนี้แต่จงเลียนแบบพระเจ้า สิ่งต่างๆในโลกนี้สักวันหนึ่งก็จะสูญสิ้นไปต่อให้ท่านครอบครองสิ่งเหล่านั้นอยู่แต่ท่านก็เอาไปไม่ได้ อย่างไรก็ดีในแผ่นดินสวรรค์นั้นมีแต่ความสุขความอิ่มเอมใจและความรักท่วมท้นตลอดไป บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับใจใหม่บังเกิดใหม่ให้สมบูรณ์แบบเป็นทูตสวรรค์ที่สวยงาม จงพูดแต่คำที่สุภาพอ่อนโยนจงคำนึงถึงพี่น้องของตนด้วย จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อย่าอิจฉาริษยา เมื่อพระวจนะขัดเกลาท่านจนท่านบังเกิดใหม่สวยงามแล้วท่านจะได้ไปสวรรค์ค่ะ ในสวรรค์นั้น มีกาแล็กซี่มากมายเหลือที่จะนับได้ ลองจินตนาการว่าท่านกำลังบินไปมาท่ามกลางศิลาเพลิงพร้อมชุดคลุมทูตสวรรค์ พระบิดาทรงเนรมิตสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทุกวัน วันนี้ท่านไปชมสวนดอกลิลลี่ พรุ่งนี้ไปสวนกุหลาบ และวันถัดไปไปสวนดอกไฮเดรนเยีย สถานที่สวยงามรออยู่เสมอ อัครทูตเปาโลเห็นสวรรค์แล้วบอกว่าที่นั่นสวยงามมากจนไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ ความทุกข์ลำบากในปัจจุบันเอาไปเปรียบไม่ได้กับศักดิ์ศรีที่จะเผยให้เห็นในอนาคตและพระเจ้าจะทรงตอบแทนตามการกระทำของท่าน ดังนั้นท่านจึงต้องอดทนต่อความทุกข์ลำบากเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐและสะสมพระพรไว้ อย่าปล่อยให้ใจติดอยู่กับชีวิตของคนแปลกถิ่นนี้แต่จงมุ่งหน้าไปบ้านเกิดของเราที่พระบิดากำลังรอคอยเราอยู่และสวมมงกุฎที่สว่างไสวในกาแล็กซี่อันรุ่งโรจน์กันค่ะขอให้เรามีชีวิตตลอดไปชั่วนิรันดร์กับความรุ่งโรจน์ในสวรรค์กับพระบิดาเพราะมีทูตสวรรค์หลายพันองค์คอยคุ้มกัน ขอให้เราไปสู่สวรรค์บ้านเกิดเมืองนอนของเรา พระราชวังที่ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสีสันด้วยกันเถิดค่ะ ข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าบุตรศิโยนทุกท่านจะมุ่งมั่นตั้งใจตามหาพี่น้องชายสาวที่พลัดพรากไป และเข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์พร้อมกันค่ะ